คนครับวันนี้นะครับเราจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ พาทุกคนมาเที่ยวนะครับ ครับผม อันนี้คือ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็สถานนี้นะครับเป็นสถานที่ นะครับมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเที่ยวตรงนี้เลยครับ นะครับป้อมเพชรนะครับครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะครับ นี่เลยครับ เป็นต้นไม้ร่มรื่นนะครับ แล้วก็ ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นะครับข้างในก็จะงามนะครับ นี่ครับทุกคนครับ ตอนนี้กันเป็นช่วง ฤดูน้ำหลากนะครับก็จะ สายน้ำก็จะแรงนะครับ สวยงามนะครับ เราชมเพื่อความผ่อนคลายนะครับ อันนี้คือ ป้อมเพชรนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ครับผม บริเวณนี้คือบริเวณที่แม่น้ำ เจ้าพระยานะครับ เป็นสายน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไหลมารวมกันกับแม่น้ำ ครับผมไหลมารวมกันกับแม่น้ำป่าสักอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ ทางนู้นก็จะเป็นวัดพนัญเชิงนะครับ ตรงนี้นะครับกระแสน้ำตรงนี้ไหล แรงเชี่ยวมากเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวให้ดู ป้อมเพชรนะครับบริเวณนี้นะครับด้านหน้านะครับเข้านะครับ เป็นประตูทางเข้าอยู่ทางนู้นนะครับ อันนี้จะเป็น ตัวบริเวณของตัวป้อมนะครับ ที่ติดกับ นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ฝั่งนี้นะครับที่ไหลไปนะครับ แล้วก็ฝั่งทางนู้นเดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณที่ เป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ ก็ฝั่งที่เราเห็นทางนู้นไกลๆก็จะเป็น วัดพนัญเชิงนะครับ นู่นนะครับ ครับทุกคนครับ ที่เราเห็นนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นวัดพนัญเชิงนะครับ มีแม่น้ำป่าสักนะครับ ไหลมานะครับ มาบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับทุกคน จะอยู่ติดแม่น้ำนะครับ ตรงนี้ครับ น้ำตอนนี้ก็ไหลเชี่ยวมากนะครับ วันหยุดวันว่างก็แนะนำให้มาเที่ยวนะครับ เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์นะครับผม ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ป้อมเพชรครับ ร่มรื่นนะครับผมบรรยากาศช่วง หน้าฝนนะครับ ได้ดู แม่น้ำเจ้าพระยาที่เต็มตลิ่งด้วยครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผ่อนคลายครับ อย่างนี้นะครับ ครับทุกคนครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ ป้อมเพชรนะครับ โบราณสถานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ที่ติดกับแม่น้ำสองสายนะครับ มาบรรจบกันนะครับ มีแม่น้ำป่าสักกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นคลิปแรกนะครับที่ พาทุกคนมาเที่ยวนะครับ ก็พูดผิด พูดให้ข้อมูลไม่ถูกประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ครับผม เดี๋ยวติดตามกันในโอกาสหน้าครับว่า ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ